เครื่องนี้นะครับ ไอ พี แอล Lumenis นะครับ เป็นเครื่องที่ Gold Standard ที่สุดณตอนนี้นะครับ และถือว่าเป็นเครื่อง ไอ พี แอล ที่ดีที่สุดในโลก เป็นเครื่องที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการลดเม็ดสีฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้า ประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะครับ มีความเสถียรสูงมาก เวลายิงนะครับ ลงไปเราจะมีเจลทาบนใบหน้าก่อนนะครับ เป็นเจลเย็นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพลังงาน ไอ พี แอล Laser เนี่ยจะลงไปที่เซลล์ผิวก็เป็นลดเม็ดสีนะครับ แล้วก็ทำให้สีผิวสม่ำเสมอ และผิวก็จะใสกระจ่างมากขึ้น หลังจากทำนะครับก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่แดงไม่เจ็บ หลังจากนั้นประมาณ หนึ่ง เดือนเนี่ยก็สามารถทำได้ครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องนี้คือเครื่อง ไอ พี แอล ชื่อ Lumenis ครับ